สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็หยิบฟุตบอลถ้วยใหญ่นะครับผมคู่ที่มีโอกาสได้มากที่สุดนะครับผมก็เป็นคู่ PSV นะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับผมก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้นะขอไปสรุปผลงานตัวเมื่อคืนนะครับผมที่นะให้ไปนะครับ ในตัวครอบครัว VIP นะครับที่ผ่านมา ก็เป็นโมไลเลนเซ่นะครับผมผลก็จบที่1-1นะครับเพื่อนๆสมาชิกสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับที่น้าให้ไปเมื่อวานนะครับ สำหรับตัว VIP นะผมฟุตบอลลีกฮอลแลนด์นะให้อาแจกไปนะครับผมผลก็จบที่2-1ก็วินวินกันไป แล้วก็ตัวเต็ง3ตัวเข้า1เสมอ1นะครับผมมาพลาดวินซอร์นะครับผมผลจบที่1-0ผมก็เข้า1เสมอ1เสียไป1นะครับสำหรับแนวทาง3ตัว เพื่อใครสนใจอยากไปติดตามผลงานของน้านะผมในครอบครัว VIP ของน้าก็สามารถกดติดตามผลงานน้านะครับผมนะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเผื่อใครสนใจอยากไปดูต่อในครอบครัวของน้านะครับผม เราไปกันที่วิเคราะห์ฟุตบอลคืนนี้นะครับผมทั้ง2ทีม PSV ไอนด์โฮเฟ่นนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอล คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืน 45นะครับผมเป็นบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง2ทีมนะครับผมเคยเจอกันมาแล้ว4เกมหลังที่ผ่านมาล่าสุดนะผมเป็นทางอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะครับผมชนะไป2เกมได้เสมอกัน1นัด โฮเฟนนะครับได้ชนะไป1เกมนะผมที่ผ่านมา มาดูสถิติของเจ้าบ้านนะผม6นัดล่าสุดที่ผ่านมานะผมชนะไป5แพ้ไป1นัดนะครับผมรวมทุกรายการแล้วมาดูเกมในบ้านกันบ้างนะครับผม10เกมหลังที่ผ่านมาของเจ้าบ้านนะครับผมชนะไป8แพ้1เสมอ1ฟอร์ม5นัดหลังรวมทุกรายการนี้นะผมเป็นรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกมให้กับเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นทีมเยือนนะครับสำหรับสถิติของเจ้าบ้านมาดูทางฝั่งของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผม6เกมล่าสุดชนะ5แพ้1เกมนะครับผมล่าสุดกับ แพ้ให้กับวิลล่า 0-1 ที่ผ่านมานะผมเป็นผู้ไปเยือนนะผมรวมทุกรายการที่ผ่านมาของบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5เกม รายการนี้นะผมชนะไป4แพ้ไป1แพ้ให้กับลอง1-2ออกไปเยือนล่าสุดที่ผ่านมาสถิติพอคร่าวๆนะผมมาดูอันดับตารางคะแนนของกลุ่มนะครับของทั้ง2ทีมเป็นกลุ่ม B นะผมอาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงนะผมแข่งไป5เกมชนะ4เสมอ0นะครับผมแพ้ไป1เกม ได้15เสีย3มีอยู่12คะแนนทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับผม PSV แข่งไปแล้ว5เกมชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกมได้7เสีย9มีอยู่8คะแนนนะครับสภาพทีมล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับผมไม่ยาวเกินไปนะผม PSV มีแข้งที่ขาดไปแน่ๆนะผมตัวสำคัญของทีมนะผมเบลล่านะผมคอซับโจอี้หลักๆนะครับตัวหลักๆที่ยกมานะครับผมที่จะไม่ได้ลงในเกมของวันนี้แต่ดูโดยรวมของทีมนะผมตัวแทนหลักยังสามารถแทนกันได้นะผม PSV จะมาในแผน 4-3-3 เช่นเคยนะผมจัดเต็มแน่นอน ก็ตัวแดนหน้านะผมประสานลงตัว โยฮานบากาโยโก้นะครับผมคืนนี้ได้ลุยกันแน่นอนนะครับสำหรับแดนหน้าของทีมเจ้าบ้านนะครับผม มาดูทางฝั่งของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะผมสไตล์นายใหญ่ของสเปนจัดทัพ 4-3-3 มาเช่นกันนะผมระบบทีมคุ้นเคยกันดี จะ rotation นักเตะเช่นเคยนะผมตามที่แผนวางไว้นะผมอาจจะพักบางตัวเอาไว้กลับไปเล่นบอลลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมโดยตัวหลักๆเอ็ดดี้เอ็นเทียนะผมจะคู่กับ อันโดทอสซานะผมแนวรุกผนึกกำลังเกมบุกคืนนี้ก็สามารถดูได้เลยนะผม มาดู rate บอลนอกนะผมเปิดราคามาให้เสมอนะครับโอ้โหน่าจะเป็นคิดว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายต่อนะครับก็ไม่ใช่นะครับผมก็ rate บอลเปิดมาให้เสมอนะครับก็อาจจะมีลุ้นได้นะผมอาร์เซนอลนัดล่าสุดชนะขาดมานะผม4-0ที่เคยเจอมาล่าสุดแต่เกมนี้ต่างออกไปแน่นอน PSV ครับเน้นเต็มสูบแน่นอนนะผมเพราะเล่นในบ้านตัวเองดังนั้นเกมนี้เปิดแลกแน่นอนนะผมเกมสวนกลับคืนนี้วัดกันได้เลยบอลสูงมาแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะผมแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเกมนัดนี้อาร์เซนอลนะผมน่าจะอาศัยลูกสวนกลับเพราะยังไงในบ้านเจ้าถิ่นเกมรุกเปิดแน่นอนนะผมเกมนี้ก็น่าจะพอรับมือได้ คิดว่าอย่างน้อยไม่แพ้แน่นอนสำหรับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลนะผมสำหรับแนวทางตัวคืนนี้ขอไปทางอาร์เซนอลเลยแล้วกันนะผมเพื่อนๆสมาชิกที่เห็นต่างก็สามารถสวนทางหรือปล่อยคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมก็นำมาให้เป็นเพราะแนวทางเอาไปลุ้นกันได้นะผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับขอฝากช่องของน้าด้วยนะผมที่จะไม่อยากให้พลาด EP ต่อไปอยากติดตามช่องของน้าก็สามารถกดติดตามไว้นะผมเผื่อไม่ให้พลาดคลิป EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ